เอาไปเอาของเราค่ะ
ครับผม LOL ก็บัตรขายหมดแล้วทั้งสองรอบ
ทั้งสองรอบเลยครับ ตอนแรกคือผมก็คิดว่าเออจะเป็นยังไงเนาะแต่แบบพอแบบเหมือนแค่กระพริบตาแล้วบัตรก็ขายหมดแล้ว
ใช่จริง ๆ แล้วตอนเช้าผ่านไปสัก2 ชั่วโมงมั้ง
2 ชั่วโมงโซเอาหมดเลย
บัตรรอบแรกขายหมดแล้วแล้วพอ
ครับ
รอบ 2 ประกาศ ซึ่งรอบ 2 เราก็ไม่ได้แบบ
เขา
ไม่ได้มีการ PR เหมือนรอบแรกเนาะ
แล้วเขา plan กับเราไว้ก่อนไหมว่าอาจจะมีรอบสองหรือว่าอะไรก็
ใช่
ก็ไม่
จริงๆแล้วก็
มันก็ไม่เชิง plan หรอกครับ
ไม่เชิง plan เขาก็อาจจะพูดไว้แบบว่าเออแบบเป็น feel แบบว่าเอออาจจะมีนะอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่
จริงๆแล้วไม่รู้นะครับคือมันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นว่าจะมีรอบสอง
ใช่ ใช่คือเขาแค่บอกแบบเผื่อไว้เฉยๆ เพราะว่า ถ้าพูดตรงๆก็เราก็ไม่สามารถคาดเดาได้หรอกว่าแบบ
ว่า รอบแรกจะหมดไหมจะเพิ่มรอบอีกไหม
สถานการณ์หน้างานจะเป็นยังไง ใช่ ซึ่งแต่อันนี้คือเกินคาดมากๆครับผม2-3 ชั่วโมงหมดทั้งสองรอบนี่คือโอ้โหประทับใจมากแล้ว
ใจมาก
รอบนี้ไม่ใช่ยูเนียนฮอลล์ด้วยเป็น Royal Paragon Hall
ครับผม
คนดูในรอบหนึ่งก็เยอะกว่าเดิมอีก ก็เลยแบบตกใจมากที่แบบมันหมดเร็วขนาดนี้
ใช่ใช่ หมดเร็วขนาดนี้พวกเราก็ทำให้เต็มที่
กดดันไหมพอรู้ว่าบัตรหมดแต่ว่าหมดเร็วด้วย
กดดันมากครับเพราะว่าเดือนหน้าแล้วครับ
กดดันครับ แต่เอาจริงๆแล้วก็รู้สึกแอบตื่นเต้นนะเพราะเหมือนแบบว่าเราก็จะได้เจอกับแฟนคลับที่ค่อนข้างเยอะมากๆเราก็อยากจะมอบความสุขให้เขา
จริงๆตอนนี้เตรียมตัวกันไปถึงไหนแล้ว
ก็มีเลือกเพลง
มี เริ่มการเตรียมตัวไปแล้วครับ แต่ว่าพอมันเป็น 16 คนเนาะมันจะต่างจากที่เราเคยทำ Feel Fan Fun ที่ 6 คนมันยังมีการนัดคิวที่ได้แบบง่ายขึ้นกว่านี้
ครับผม ง่ายขึ้นกว่านี้
แต่พอมันเป็น 16 คนเนี่ย
ครับ
มันเพิ่มจากครั้งที่แล้วมันตั้ง 10 คนอ่ะแล้วแต่ละคนก็คือตารางงานก็ไม่ธรรมดากันมาก
ซึ่งใน part ของคู่เรามันจะต่างจากคู่อื่นยังไงบ้างคะ
ก็
อันนี้เป็นความลับครับไม่สามารถบอกได้เพราะว่าถ้าเกิดบอกก็ถือว่า
เอ อ
spoil แล้วนะ
แต่บอกได้เลยว่าแต่ละคู่มันมีรสชาติที่แตกต่างกัน
อืม
มีความ unique ของตัวเองซึ่ง
ครับผมใช่
ผมว่า พอมันมาเรียงกัน 16 คนอ่ะทุกคนจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยว่าแต่ละคนมีเอกลักษณ์แบบไหน
อืม
ของเราพูดรสชาติไหนนะถ้าอย่างนั้นคู่เราอ่ะ
นะ
ยังไงดีครับ
บอกกันที่รสชาติไหน
ของเราจะเป็นสีสันครับผม
อ่
สีสัน
มีทุกรสมีทุก
า
มีทุกรสชาติ
รสชาติครับ
อ่า
หวานก็ได้สีสันก็ได้ใช่
จะหวานก็ได้จะเปรี้ยวก็ได้จะ
เป็นเกงโฮอีกเหรอคะ
<laughs> ไม่ก็อยู่ที่ว่าคนดูอยากได้อะไรจากเรา
เอาไปแข่งกับเขาได้ไหมไปบัฟกับคู่อื่นได้ไหม
ครับเราขอไม่สู้กับคนอื่นดีกว่า
ไม่สู้กันดีกว่า เราทำเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองดีที่สุด
ใช่สู้คนอื่นในด้านใดด้านหนึ่งเราอาจจะแพ้แต่ถ้าเราไปรวมๆอยากจะขิงอะไรคนอื่นนะครับ
อยากจะขิง
ก็บอกกันว่า ถ้าไม่เตรียมโชว์มาดีเนี่ย ก็อาจจะโดนโชว์พวกเรากินนะครับผม มีแน่นอนครับแต่ว่าใครจะ
มีแน่นอนครับผม
collab กับใคร line up จะเป็นยังไง ก็ต้องรอลุ้นในLOL
รอติดตาม
อีกทีครับผม มีการคุยกันเองครับผมว่าแบบอยากทำอะไรกัน
ใช่ ครับ
อย่างเช่นเราก็มีการเตรียมของเราไปด้วยว่าแบบ
เราไปด้วยใช่ว่าเราจะทำโชว์แบบไหนสไตล์แบบไหนใช่
โชว์แบบไหนเพื่อนคนไหนอะไรยังไง
จริงๆเราเน้นความสนุกมากกว่าเรามาคอนเสิร์ตนี้เหมือนกับว่าเพื่อเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็อยากจะมอบความสุขให้ทุกคนครับผม
ใช่ ใช่ครับ
ความสนุกสนานความตลกอะไรอย่างนี้
ใช่ แล้วตามคอนเซปต์ของตัวคอนเสิร์ตก็เป็นRevolution เนอะก็คือเป็นแบบปฏิรูปความรัก ก็อยากจะมอบความรักให้ทุกคนมากกว่า ไม่เชิงว่าแบบเอ้ยแบบทุกคนมาจะต้องได้อะไรสักอย่าง แต่ว่า
ครับผม
อย่างน้อยอยากให้ได้ความรักจากพวกเราครับ